โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท อปัตติโทอป
สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือด้วย ก็วันนี้มาพบกับผมนะฮะ เพลินจิตจากกิลด์อเวนเจอร์ ก็นะครับวันนี้ก็จะมาตามล่าหาชุด Arcanist กันนะฮะ ซึ่งจะเปิดกล่องไม้แรนะครับ ซึ่งเราได้เงินมา ห้าแสน ซึ่งกดแล้วเงินในตัวมีอยู่แปดแสน สามแสน รวมกันเป็น แปดแสน นะฮะ ก็ไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ก็กดรับเงินกันเลยดีกว่าฮะ ปึ๊บ ก็นี่ อ้าว ทำไมไม่ได้ อ๋อ อยู่ในนี้นะฮะก็รับไปกลายเป็น แปดแสน เราจะมาเปิดกล่องไม้ เราเปิดกล่องไม้โชว์กันดีกว่าฮะ อยู่ไหนวะ โอเคนะครับ อยู่นี่ครับ ก็มีประมาณ แปดแสน ก็เปิดได้ประมาณ แปดสิบ กล่องนะฮะ ขอเปิดไปยาวๆเลยนะครับ ขอไม่พูดชื่อเกียร์ เพื่อเป็นความ เพื่อเป็นการให้มันรวดเร็ว ไม่เสียเวลาในการคลิปนะครับ เริ่มไปที่กล่องแรก เอ้ย ก่อนจะเปิดกล่องแรกก็ขอ มนต์หน่อยนะ มนต์ อ่า มีมนต์ มีมนต์ มีคาถาส่วนตัวฮะ ใครท่องได้ก็ท่องตามเลยนะฮะ
โอมอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท อปัตติโทอป
โอเค ใครอยากได้มนต์นี้ก็เอาไปใช้ได้นะครับ เปิดกันเลยดีกว่า เสียเวลาเยอะแล้ว
ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างไกลต้องเดินทางไปเท่าไรถึงพบเจอคำตอบ Why why
ยังนะฮะ ยังไม่มานะฮะ
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
Arcanist อยู่ที่ใด มีคนอยู่ที่ใคร ก็ยังไม่มานะครับ เอ้ยชุด Arcanist มันไปอยู่ที่ไหน เอ้ยจะสามแสนแล้วนะยังไม่มาอีกหรือ ไม่ได้แต่ของซ้ำๆนะครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตาผมไม่ได้ฝาดใช่ไหม สามแสนแบบชุด Arcanist โอ้โห เอาไงดีจะเปิดต่อดีไหม เราได้บรรลุจุดเป้าหมายแล้ว เปิดต่อสักสองแสนละกันเผื่อต้องเผื่ออยากได้หลังอยากได้หลังคณิตอยู่พอดีครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต่อเลยนะฮะนะ ไหนได้ชุดแล้วอยากเปลี่ยนเพลงเขาเหลือเกิน โอ้ผมนี่ใจสั่นเลยฮะเมาส์ในมือผมสั่นไปแล้วหมดแล้วเนี่ย เอ้ยโหโถ นึกว่าหลังคณิตแหมเหมือนเหลือเกินนะ เออ งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงแป๊บนะ มายาวไปนะครับผม เมื่อกี้ผมก็ลืมบอกว่าถ้าได้ชุดคณิตเราจะหยุดเปิด ไหนๆก็ไหนๆนะเปิดเดี๋ยวละเปิดยาวเลยแล้วกัน แหมเมื่อกี้ได้หมวกอเวนเจอร์มา มาตรงกับชื่อกิลผมเลยนะฮะ สไตรเกอร์ ถือว่าบรรลุข้อ ที่ตั้งไว้แล้วนะครับแต่อยากได้หลัง Arcanist อีกอันนึงอ่ะ อีกสักแสนสามแล้วกัน ปากวอยวอยปาดเปรียวเฟี้ยวฟ้าว อีกสักหกกล่องนะฮะ ขี่ไก่อีกสองอันละโหอร่อยกันทีเดียว อันสุดท้าย นางคณิตมา โอ้โห เอายังไงดีวันนี้ก็ อีกสักห้ากล่องไป แหมโลภมากครับผม หามาตั้งนานชุด Arcanist ตั้งแต่เซิร์ฟเปิดนี่เพิ่งได้ชุดแรกนะฮะ ก็ กล่องสุดท้ายแล้วฮะ ก็แงว ก็ ขอบคุณมากที่รับชมนะฮะก็ได้ชุด Arcanist อย่างที่ต้องต้องการแล้ว ก็คลิปหน้าอาจจะเป็นเปิดกล่องทองโชว์ เอ็ม หนึ่งนะฮะคอยติดตามชมให้ดีนะครับเพราะมีอีก ไอ ดี หนึ่งมีประมาณ เอ็ม หนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็บรรลุข้อเป้าหมายครับขอบคุณที่รับชมครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
เทเท อปัตติโทอปติ